กำนันผู้ใหญ่บ้านมีฐานะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่ต้องนั้นทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน เป็นผู้นำหมู่บ้านชุมชนที่ต้องที่ดีไม่ได้เข้าใจท่านผิดเลย นะครับไม่ได้เข้าใจท่านผิดที่ท่านพูดมานั้นถูกหมดเพราะท่านเป็นเจ้าที่ของรัฐ เรามีปีนี้มา120 ปีนะครับ120 ปีนะตั้งแต่รัชกาลที่5ใจเราผิดครับ แม้แต่ข้อที่2นั้นก็บอกเนี่ยเสนอโดยสภาผู้แทนราษฎรอย่างที่ท่านกำนันว่า จะสดครับแต่ว่าทางข้างบนก็ยังไม่ได้นิ่งนอนใจและจากที่เราติดตามข่าวท่านก็ดูนะครับว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์นั้นยังสั่งให้ชะลอเรื่องนี้อยู่นะครับอันนี้พวกเราก็ติดตามข่าวนี้อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราเรียกท่านมาวันนี้เพื่อที่จะ เข้าใจพวกเราผิดหรืออย่าไปทำให้ใครเดือดร้อนอะไรมากมายผมเชื่อว่าเรามีระเบียบวินัยอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผม มาพบปะพวกเราเป็นหน้าที่ของรัฐเนี่ยผมเคยบอกพวกเราเสมอที่ผมไปพบไหมครับว่า เราไม่ใช่นักการเมือง เราไม่ใช่จริงๆนะเพราะจากผู้ใหญ่ตอนนั้นกฎหมายเปลี่ยนใหม่ๆนะปี41 42นะ แค่เดินตามที่ธาตุพนมนะไม่ได้เดินดูแต่เป็นเขตเลือกตั้งนั่นเอง อีกฝ่ายหนึ่งก็ไปขายของ เห็นไหมครับเนี่ย มันก็เป็นตัวอย่างคดีที่เห็นชัดเลยว่าแม้แต่เราไปเดินตามยังไม่ได้การ แล้วก็ เป็นห่วงใยท่านทั้งหลาย นะก็เช็คข่าวตามข่าวกันจนมาถึงวันนี้นะ มันเหมือนที่ท่านกำนันพูดเมื่อกี้เนี่ย ไอ้เราก็มาถึงขนาดนี้และบ้านเมืองก็ไม่ได้เสียหายจากพวกเรา มีอะไรเพิ่มเติมท่านกำนันเพราะผมจะได้โยนไมค์ต่อใช่ไหม
ผมก็ <coughs> นำเสนอให้เห็นนะครับว่า จากภาคประท้วงนายฟ้าข้อที่เขาเสียเชิญตัวแทนผมก็เน้นว่าต้องเชิญตัวแทนของสสวสสในพื้นที่มารับหนังสือเพื่อให้ทราบว่าบทบาทมันจะคืออะไร ถ้าทำแค่อำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอเดียวนายอำเภอถูกย้าย ให้ทั้งประเทศ ถ้าburiramไปจังหวัดเดียว ดูท่าทางผู้ว่าจะถูกย้ายแต่ผู้ว่าจะไม่มาทุกจังหวัด ก็เป็นประเด็นหนึ่ง ให้รู้ว่า นักการเมืองก็จะรู้ว่า
มาแล้วใช่ไหมฮะแล้วเราไม่ได้ทำได้ยังไงเนี่ย
ตอนที่วันที่2 ตุลาเนี่ยผมได้รับหนังสือจริงๆวันที่10 ตุลากว่า
มันผ่านไปแล้ว
มันผ่าน
มันน่าจะไม่ได้ทำกันนะ
อะไรนะครับ
ที่ให้ยื่นต่ออำเภอที่ท่านว่าเนี่ย
ขออนุญาต
เอาชี้แจงหน่อยท่านชี้แจงให้ที่ประชุมทราบ
ผู้แทนราษฎร สภาผู้แทนราษฎร ฉะนั้นเราต้องไปแก้ข้างบนถ้าเรามา ยื่นหนังสือ ประท้วงเขาออกข่าวอย่างนั้นนะ ผมไม่เห็นด้วยผมก็เลยไม่ได้ทำจังหวัดเราไม่ได้ทำผมในฐานะประธานชมรมจังหวัดburiramผมก็เลยบอกกับท่านประธานชมรมอำเภอแต่ละอำเภอว่าเราอย่าไปทำอย่าไปสร้างความวุ่นวายอย่าไปสร้างความลำบากใจให้กับท่านอำเภอให้กับท่านผู้ว่า นะครับ ทีนี้ พอระดับจังหวัด ไปร่วมยื่นหนังสือ เมื่อวันที่ 9 ตุลาที่ผ่านมาอันนั้นจังหวัด แล้วก็มีตัวแทนของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ใน เขตปริมณฑลซึ่งเขาอยู่ใกล้ ก็มีจังหวัดนครปฐมราชบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการนั้นไปร่วม ไม่ได้ให้เราเข้าไปปิดประตูเลยตอนนั้นตอนแรกเนี่ยตอนที่เราไปเนี่ยเรานัดกันไปประมาณ 7:30 น.ทีนี้ พอ
สิ้น 104,000 บาทนะครับ ในส่วนที่จะขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดก็คือโครงการซึ่งจะทำโครงการเสนอขอภายในวันที่ 9 นี้ครับ
ขอให้ท่านมีทั้งงบปกติท่านสรุปมาหมดเลยนะครับเพราะผมจะนำเข้ารวมเป็น ต่อไปแผนที่4ครับแผนด้านปราบปรามแผนด้านปราบปรามนั้นตอนนี้ทางกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเขาส่งมาก่อนนะครับเรียกว่ากำหนดเป้าหมายมาเรียบร้อยแล้วหมายจับเท่าไหร่นะครับผู้ค้าเท่าไหร่อะไรเรียบร้อยแล้วแต่อาจจะมีการปรับปรุงบ้าง ว่านะครับเพราะตอนนี้ข้อมูลระดับจังหวัดกำหนดเรียบร้อยแล้วเป้าเท่าไหร่อาจจะแจงลงไปที่อำเภออีกเพื่อท่านจะได้ไปทำแผนอำเภอนะครับก็กำหนดเป้าหมายนี่ถือว่าเกือบสมบูรณ์แล้วเพียงแต่อาจจะรอผู้บังคับบัญชาระดับภาคและให้ความเห็นหรือปรับปรุงนะครับอันนี้ แผนที่6เรื่องสกัดกั้นชายแดนเจ้าภาพหลักก็คือจทบกับกรมนและก็สำนักงานตำรวจทางอะไรทางทหารทรายนะครับซึ่งปีที่แล้วเจ้าภาพหลักก็คือจทบกับกรมนแล้วก็ตำรวจนะตชดนะครับมีสามเจ้าภาพร่วมดำเนินการได้นะครับแผนเป้าหมายท่านจะเสริมความเข้มแข็งงบประมาณดำเนินการนะครับท่านจะทำอะไรต่างๆครับขอความกรุณานะครับทางตชด ครับระเบียบวาระต่อไปเรื่องอื่นนะครับ ขอนำเรียนที่ประชุมนี้ฝากไปทางสปสอำเภอครับ นะครับสำหรับรุ่นที่2จะมาสิ้นเดือนพฤศจิกายนผมจะแจ้งครั้งหนึ่งนะครับแจ้งครั้งหนึ่งแล้วเสร็จแล้วก็จะส่งมอบงานให้ทางฝ่ายความมั่นคงนะครับขอความกรุณาปลัดป้องกันช่วยแจ้งนะครับอสสำรองที่เข้าฝึกอบรมในรุ่นที่1มารับด้วยนะครับชุดขาวนะครับชุดขาวอ่อน
นะคะอยากจะฝากประเด็นเรื่องแผน2อะค่ะ โดยคำสั่งฉบับนี้นะคะจะเน้นที่การคัดกรองจำแนก
1177991 ครับ
ครับสวัสดีครับผมมนูญคิดเห็นนะครับ อยู่ส่วนกำหนด
ยางนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะ 086 643 7719 ค่ะ
แต่ว่าท่านลองไปประมวลแล้วก็ลองไปประเมินว่า ในอำเภอของท่านเนี่ยควรจะมีตัวเลขเหล่านี้ ประมาณการอย่างไร เวลาท่านส่งมาเนี่ย เราก็ส่งไปที่